ผมรู้มาว่าบางวัดเขาบอกว่ามีมีไอ้ไข่อัญเชิญไอ้ไข่ไปวัดตามตามที่นู่นที่นี่ไปตั้งที่นู่นที่นี่
เอาไปตั้งอ่ะ
ก็เขาก็ไปกล่าวอ้างตามเหตุผลของเขาเอง
อ่า
ซึ่งทางวัดไม่เคยอนุญาตครับ
อ้าว
ชาวบ้านเขาก็มีพิรุธสงสัยว่าเด็กอะไรมาเล่นที่วัดซึ่งเป็นวัดร้างครับไม่มีผู้คนเราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็จะวิ่ง แล้วก็หายไปหลังพระพุทธรูป
เอาตังค์มาให้ผมล้านหนึ่งให้ผมเตรียมประทัด
เอาเงินมาให้พี่ล้านหนึ่งเพื่อให้เตรียมของไหว้แก้บนเนี่ยเหรอ
ครับ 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 ครับมีไก่ตัวใหญ่ไก่กระจกแล้วก็เอาเอาเอาเตรียมตังค์สดๆมาให้เจ้าอาวาสเนี่ยครับ
จากอัมพาต
ใช่ครับ
คือใช้ชีวิตปกติเลย
ก็ดีก็ดีก็ดีเดินได้ครับ
อ่
ก็ขยับ
เดินได้
า
อุ้ย
ครับผม
ตามตำนานเล่าว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีเรื่องเล่าของเด็กวัดที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์โด่งดังไปทั่วประเทศจนใครๆก็ต้องเดินทางไปกราบไหว้ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของเด็กคนนี้เป็นกุมารเทพศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่วัดมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดเกจิชื่อดังของพี่น้องชาวภาคใต้ซึ่งหลวงปู่ทวดได้สั่งให้เด็กชายคนนี้อยู่เฝ้าวัดเจดีย์คอยปกปักรักษาช่วยเหลือผู้คนจนได้ขนานนามว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ รายการตามตำนานเปิดให้บูชาวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ทางรายการได้เดินทางไปถ่ายทำโดยผ่านการปลุกเสกและทำพิธีใหม่จากพระอาจารย์ทุกวัดโดยรายได้ที่ทุกท่านจ่ายจะช่วยเป็นสะพานบุญเพื่อต่อยอดให้ทางรายการได้เผยแพร่และถ่ายทอดศาสนาให้ทุกคนได้เข้าถึงง่ายขึ้นรวมทั้งการปล่อยเช่าวัตถุมงคลที่สามารถจับต้องได้ยังเป็นการที่ทำให้แฟนรายการทุกท่านได้ช่วยทนุบำรุงศาสนาให้อยู่คู่กับคนไทยและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไปเพียงแค่ท่าน add ไลน์ แอดตามตำนานหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงข้างหน้าคุณก็จะสามารถร่วมเป็นสะพานบุญให้กับทางรายการตามตำนานและช่องให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปของถูกของดีของแท้ปลุกเสกทุกรายการต้องตามตำนานเท่านั้น add ไลน์สั่งซื้อกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการตามตำนานฮะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเราพามาตามตำนานวัดจริงๆ
ฮะ
แต่ว่าเป็นวัดที่คุณเอ๋ยเนี่ยฮะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
นี่คือของที่เขาเอามาแก้บน
นี่เหรอ
เนี่ยแก้บนโก
รูปไก่เนี่ยนะพี่
ฮะใช้พื้นที่เป็นไร่ๆฮะ
เขาโหผมว่าตรงนี้ไม่ต่ำกว่าเกือบสิบไร่อะฮะ
ครับนี่เรายังยังไม่ถึงวัดเลยนะแค่ระหว่างทางก่อนนะ
ตรงนี้นะ แต่ก็อยู่ในขอบเขตของวัดมา
ครับผมดังขนาดไหนคุณผู้ชม
ครับผม
ดังนี่คือย้ำเลยนะว่าดัง
ฮะ
ดังขนาดว่าที่วัดนี้จุดประทัดแก้บนทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันฮะ
รู้ไหมรู้จำนวนไหมจำนวนที่เยอะที่สุดอยากจะรู้
เป็นล้าน
เป็นล้านคุณผู้ชมครับจำนวนที่เยอะที่สุดตามสถิติที่เราได้มานั่นก็คือแปดล้านนัด
ครับ โอ้โห
เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับมีคนเคยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท
อุ้ยเหรอ
เออวันนี้เรามาตามตำนานเรื่องอะไรฮะ
เรามาตามตำนานเด็กวัด
อืม
ที่โด่งดังเหลือเกินเอาไปตามตำนานกันครับวัดเจดีย์ไอ้ไข่ฮะเชิญครับ
ครับ ไปครับ ครับผม วัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่สร้างมากว่า หนึ่งพัน ปีซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงแค่เจดีย์เก่าบางส่วนที่หลงเหลือไว้และสันนิษฐานว่าเป็นองค์เจดีย์เก่าแก่ในยุคโบราณสมัยอยุธยาและมีการบูรณะขึ้นมาใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันวัดเจดีย์เป็นที่รู้จักกันอย่างมากในนามวัดเจดีย์ไอ้ไข่ เชื่อกันว่าไอ้ไข่อยู่ที่นี่มานานกว่าหนึ่งร้อยปีเป็นเด็กที่มีวิชาอาคมมาตั้งแต่เกิดเมื่อชาวบ้านมีปัญหาก็มักจะมาบนบานให้ไอ้ไข่ช่วยเหลือกันอยู่เสมอ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับคุณนันทิภาคมีเดชาหรือพี่ออสของเรานี่ครับพี่ก๊อฟ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นเลยที่ได้ยินประวัติมาจริงๆแล้วโทษนะวัดเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตอย่างนี้
ใช่ครับ
หลวงพ่อเนี่ยก็อยู่เป็นแบบเป็นกุฏิเล็กๆเออแล้วยังไงฮะไปไปมาทำไมกลายเป็นแบบนี้ได้ฮะ
เป็นกุฏิเป็นขนำ ก็ด้วยบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือตาไข่นะครับ
ครับ
ที่ท่านก็สร้างบารมีแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนทำให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ
อ่าจริงใช้คำว่าเป็นเด็กวัดผู้สร้างวัดได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ก็ได้เนาะ
ใช้คำนั้นได้เลย
เอองั้นขอจุดเริ่มต้นของไอ้ไข่ก่อนเลยตาไข่ขออนุญาตเรียกไอ้ไข่นะครับ
ตาไข่ จริงๆเนี่ยท่านไม่ได้ชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มาตั้งแต่แรกคือท่านเป็นแค่วิญญาณของเด็กเด็กคนหนึ่งซึ่งวิ่งเล่นแถววัดชาวบ้านเขาก็มีพิรุธสงสัยว่าเด็กอะไรมาเล่นที่วัดซึ่งเป็นวัดร้างครับไม่มีผู้คนเด็กอะไรมันพิเรนขนาดนั้น
อ่า
ก็เลยมามาจับพิรุธกันว่าคือใครพอมีคนมาสังเกตเด็กคนนั้นจะวิ่งวิ่งหายไปหลังพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
เหรอ
ทุกครั้งพระพุทธรูปองค์นั้นก็คือเนี่ยจำลองมาก็คือเป็นพ่อท่านเจ้าวัดองค์นี้คือองค์จำลองนะครับ
อ๋อนี่องค์
อ๋อ
องค์จริงจะอยู่ที่อุโบสถ
จำลอง
เขามีตัวตนไหม
ก็เห็นเป็นตัวตนเป็นเด็กอะครับเห็นเป็นเป็นรูปร่างเด็กเราจะเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็จะวิ่ง
อ่า
แล้วก็หายไปหลังพระพุทธรูป
หลังจากนั้นก็บอกกล่าวกันมาเรื่อยๆ
บอกกล่าวก็ก็ก็บอกกล่าวว่ามีวิญญาณเด็กอยู่ที่วัดเจดีย์
อู้ใช้คำว่าวิญญาณเลยเหรอ
เพราะว่าหายไปทุกทีคือพูดง่ายผีคนก็เลยเริ่มเริ่มที่จะเล่าลือ ถึงเด็กเด็กวัดคนนั้นสมัยก่อนเนี่ยตำบลฉลองเนี่ยแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยมันเป็นเกษตรกรนะครับปลูกมะพร้าวเลี้ยงหมู
ครับ
อ่า
ทำนาทำไร่พูดง่ายๆว่าอะไรที่ที่ตัวเองทำไม่ได้ที่เหนือเหนือเหนือกว่าความสามารถแล้วก็จะบนไอ้ไข่
อ๋อ
หัวหายไปศูนย์อันนี้คืออันดับหนึ่งของท่าน
พี่ออสแล้วทำไมถึงกลายมาเป็นตีเลขเป็นตัวเลขขอเลขได้
ครับ
เออ
คือยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็เนาะไม่รู้ที่จะหาหนทางที่ไหนก็
ครับ
อ่า
ก็ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทุกที่ก็จะต้องมีเรื่องอย่างนี้
เป็นความเชื่อคนไทยไหมล่ะ ถ้าหากว่ามีการพูดกันว่าตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ขอเลขอะ
ใช่ ศักดิ์สิทธิ์ ขอเลข
อ่า
ใช่ไหมมันเริ่มจากอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ปาฏิหาริย์เขาคืออะไร
ใช่ครับ ทุกๆคนที่มาขอมาบนบานศาลกล่าวท่านเนี่ยมีเกือบทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานเรื่องโชคลาภ เรื่องต่างๆเกือบทุกเรื่องครับ ไม่มีลูกก็มาขอไข่ก็มีไข่
ได้ยินมาว่าเกี่ยวกับทหารก็มาขอไอ้ไข่
ขอไข่
ก็คือครบหมดแล้ว
ครบหมดครบหมดก็มีทุกเรื่องถามว่าท่านเห็นด้านไหนก็ทุกด้าน
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าเรื่องที่จะได้คุณที่จะได้มันก็ต้องมีบุญสัมพันธ์กับกับท่านด้วย
คุณผู้ชมครับและนี่คือผู้ประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็มาทำการแก้บน
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ชื่ออะไร
สวัสดี
ครับ
ฮะ
ค่ะชื่อเอค่ะ
เออ
ไปบนอะไรมาทำไมต้อง
กี่นัดก่อนตรงเนี้ยกี่นัด
เออ
แสนนัดค่ะ
หนึ่งแสนนัด
กล่องละหมื่นนะคุณผู้ชมครับ
ก็คือสำเร็จปังๆเลยอะนะฮะขอเรื่องอะไรไว้
ใช่ ขอเรื่องบ้านค่ะ
เรื่องบ้านยังไงจ๊ะมีปัญหาอะไรยังไงหรือจะขาย
อ่าแฟนหนูรับเหมาค่ะก็เลยขอแบบเออให้ลูกค้ามาเซ็นสัญญาทำบ้านในระหว่างสามเดือนให้มีแบบสักสิบหลังอะไรเงี้ยก็ก็ได้ตามที่ต้องการนะคะ
เฮ้ย นี่
ว่าคุณดูขนลุก
คือ
จริงเปล่า
คือตอนแรกในใจคิดแค่ว่าหนึ่งหลังนะ
จริงค่ะ
เออ
สิบหลัง
ใช่ค่ะ
ในสาม
ภายในกี่
ห้า
เดือน
เดือนนะ
คือหนูมาบนบ่อยค่ะแบบว่าถ้ามาอย่างเงี้ยก็คือถ้ากลับไปเงี้ยก็คือถ้าขอก็คือประมาณสักเดือนหนึ่งสองเดือนคือได้แล้วค่ะ
ครับ รู้ผลเลยรู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มาบ่อย
บอกเทคนิคคือเราต้องมาบนที่นี่ถึงท่าน
ใช่ค่ะ
มาบนเราบอกอะไรกับท่าน
หนูก็พูดพูดชื่อตัวเองว่ามาจากไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็บนว่าขอให้ได้เท่านี้หนูจะมาแก้บนเท่านี้ก็ได้ค่ะ
ครับ คือเหมือนเหมือนคุยกับปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยนะธรรมดาใช่ไหมแล้วก็บอกท่านเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิดปัญหาอะไร
เออ
ขอตรงๆเลยว่างั้นเถอะ
ขอตรงๆเลยค่ะ
ท่านเมตตาเนาะ
ใช่ค่ะ
ถามจริงนะมาแก้แบบเนี้ยเห็นบอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
น่าจะครั้งที่เจ็ดที่แปดได้ค่ะ
แม่เจ้า ถ้าอะไรเดี๋ยวลูกจะมาขอนะ
โอ้โห เหรอ
ขนลุกอ่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่เหรอฮะ
หนูอยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้ยคุณมาจากฉะเชิงเทราเพื่อมาแก้บนเพื่อมากราบท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
สุดยอด
เอาเท่
สุดยอดไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากแสดงความยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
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 มากๆนะฮะ
มากขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วิธีแก้บนเท่าที่ทราบมามีเรื่องของประทัด
ประทัด
ที่ทราบมาอีกก็คือเรื่องของการพิสดารในการแก้บนตีลังกา
ตีลังกา
เออ
ตีลังกาคือดั้งเดิม
คือยังไงอะพี่
คือคือภาษาใต้เขาเรียกขวิดตุง
ควิดตุง
คือการเอาหัวลงไปแล้วก็ม้วนตัวก็คือตีลังกาไม่ใช่ตีลังกาแบบนี้นะครับคือการ
อ่า ควิดตุงควิดตุง
ม้วนตัว
อ๋อสมัยนี้ยังขวิดตุงกันอยู่ไหม
ลังกา
มีไหม
ไม่ค่อยมีเพราะว่าเด็กๆก็ไม่ค่อยรู้
อ๋อ
ว่าเมื่อก่อนเขาแก้กันอย่างนี้
ถ้าถามพี่ออสตรงๆ
ครับ
ประทัดกับพิตุงเนี่ยอันไหน work กว่ากัน
ผมว่ามันอยู่ที่ใจเรานะผิดตุงอ่ะผมว่าอาศัยแค่แรงเนาะ
ดีสุด
และกับใจที่ที่จะ
ได้
ดีสุด
ทำให้ท่าน
ออกกำลังกายด้วย
เออ
ใช่
แต่สำคัญที่สุดที่ผมเห็นเลย
เออ
ไก่ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะทำไมไข่ชอบไก่
สมัยก่อนก็คิดคิดว่าเด็กชอบไก่ เด็กๆชอบเลี้ยงกับไก่เด็กเด็กใต้ก็สมัยก่อนก็ผมก็ก็ชอบเลี้ยงไก่นะคือเอาเอาเอาสิ่งใกล้ตัว
ชอบเล่นกับไก่ วิ่งไปเล่น
ครับ
อ่า
มามาใช้ในการแก้บนไงอืม
เออชุดทหารทำไมต้องเป็นชุดทหาร
ครับ คือองค์เนี้ยสมัยก่อนก็คือแกจะใส่ชุดทหารมีเหตุผลเกี่ยวโยงดูนิดนึงก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยวัดเจดีย์ตำบลฉลองเนี่ยเป็นเขาเรียกพื้นที่สีแดงคอมมิวนิสต์เยอะ
ว่า อ่
อ๋
คอมเยอะพอ
า
อ
คอมเยอะเนี่ยทางการก็ส่งทหารมาอยู่ประจำอยู่ที่วัดมาประจำเพื่อที่จะปราบคอม
ไอ้ ไอ้ไข่เห็นเท่ไง
ก็เลยไปหยอกล้อ
โอ้ย มีปงมีปืนใส่ชุด
อ๋อ อ๋อ
ครับแล้วก็อาจก็คิดว่าแกคงจะชอบเล่นกับทหาร
ลาย
อ๋อ
ซึ่งจริงๆก็ก็มีคนเคยเคยสื่อกับท่านนะว่ารู้จักบอกนะว่าคือทหารท่านบอกท่านไม่รู้จัก
ครับ มีใครมาอีกแล้ว
อันนี้คือหนึ่งในผู้ให้บริการใช้คำนี้แล้วกัน
อ่า
เวลาใครจะมาแก้บนจะมาซื้อประทัดอ่ะ
อ่า
ครับ
จะมาซื้อของไหว้อ่ะ
อ่า
ครับ
พี่เขาเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการ
เปิดมาก็สิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
ครับทีเนี้ยมันจะมีลูกค้าคนหนึ่งตอนแรกเขามาแก้สามกล่องแบบนี้ครับแก้แก้สามกล่อง
อ่า อืม
อายุประมาณยี่สิบสามปีแต่พอมาอีกปีหนึ่งเขาแก้ห้าร้อยสามสิบกล่องห้าห้าสิบสองล้านเสียง
ครับ
เราก็งงดิใช่ไหม
งงครับ
เฮ้ยมาครั้งแรกสามกล่อง
ใช่ครับ
มันมันกลายเป็นห้าร้อยกว่ากล่อง
ครับแล้วก็มามาทำบุญให้เจ้าวาดห้าแสนบาทให้วัด
อุ้ย
เมื่อเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วเอง
อุ้ย
พี่พามาเองนะ
ใช่ครับเขาบนเขาบอกว่าเขาจะทำธุรกิจขายครีมถ้าเขาสำเร็จได้ตามยอดได้น่าจะร้อยล้านนะครับเดี๋ยวเขาจะมาถวายให้แล้วก็ได้จริงๆภายในประมาณปีกว่าๆเองก็เขาเอาตังค์มาให้ผมล้านหนึ่งให้ผมเตรียมประทัดประทัด
สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ขนลุกเดี๋ยวเอาใหม่เอาเงินมาพี่ล้านหนึ่งเพื่อให้เตรียมของไหว้แก้บนเนี่ยเหรอ
ครับ ครับ ครับครับมีไก่ตัวใหญ่ไก่กระจกแล้วก็เอาเอาเอาเตรียมตังค์สดๆมาให้เจ้าอาวาสเนี่ยครับ
มีอีกสักเคสไหม
เคสนี้ก็รักษาการป่วย
ครับ
อืม
อ่าแบบแบบแบบเป็นอัมพาตอยู่พ่อเขาเป็นอัมพาตอยู่แล้วก็บนแล้วก็
ครับ
ฟื้นขึ้นมานะครับอันนั้นก็จุดไม่เยอะจุดประมาณสองล้านนัด
จากอัมพาต
ใช่ครับ
คือใช้ชีวิตปกติเลย
ก็ดีขึ้นก็ดีเดินได้ครับ
อ่า
ก็ขยับโอ้ย ถือว่าดีมากแล้ว
พี่ถือว่าดีแล้วนะ
ครับ
โอ้
ขอบคุณพี่โอมาครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ปัจจุบันนะครับการจุดประทัดที่วัดไม่อนุญาตให้จุดกลางแจ้งเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมทางวัดได้จัดพื้นที่เป็นเตาปลอดมลพิษเอาไว้บริการเพื่อเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและจะได้ไม่เป็นการรบกวนชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นแต่จะมีการอนุญาตให้จุดได้นิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยให้แก่ผู้ที่มาบนบานศาลกล่าวกับไอ้ไข่ครับ
ผมถามนิดนึงพี่แล้วไอ้ไข่ของผมเนี่ยไม้จริงๆเอาแกะสลักมาจากอะไร
ครับ แกะมาจากไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียนเลยเหรอ
ครับผม
ว้าว
ตะเคียนขาเกียบ ซึ่งต้นจะขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็มาเป็นต้นเดียวกัน
เหรอ
ซึ่งส่วนขาแกก็คือจะเป็นลำต้นที่ขึ้นมา
ในทางโบราณ
ครับ
มันให้ความหมายอะไรตะเคียนขาเกียบ
คือหายากเป็นไม้ไม้หายาก
เออแต่ถ้าหากว่าจะแกะจากต้นตะเคียนเนี่ยคนที่แกะต้องมีวิชาอาคมนะ
ใช่ครับ
ใครอ่ะ
ทวดเที่ยงหักเหล็ก
อ๋อถือถือว่าเป็นครูไสยเวททางภาค
เขาเป็นไข่
ใช่ครับ
ใต้นะ
ใช่
ดังมากเอาละฮะมาตรงนี้นี่คือรูปปั้นของพ่อเที่ยง
พอเที่ยง
ครับ
เล่าประวัติให้เราฟังหน่อยฮะ
อ่าทวดเที่ยงหักเหล็ก
ครับ
ครับ
ฉายาของท่านที่คนแถวนี้รู้จัก
อืม
คำว่าหักเหล็กไม่ใช่นามสกุลของท่านนะครับหักเหล็กคือวิชาเด็ดของท่านก็คือการนำเหล็กมาหัก
อะ ฮะ หักด้วยมือเหรอ
หักด้วยมือและเหล็กสมัยก่อนไม่ใช่เหล็กแบบสมัยนี้นะครับแข็งมาก
ครับ เออ
ตะปงตะปูเนี่ยท่านหักแบบเป็นฝักถั่วเลย
เหรอ
อุ้ย
เออหักแบบป๊อปได้หมด
เหรอ
ก็เลยกลายเป็นเที่ยงหักเหล็กจริงๆท่านนามสกุลเมืองอิน
โอ้เหรอ
อ่าแต่คนชาวบ้านจะรู้จักตาเที่ยงหักเหล็ก
อ่า
ครับซึ่งท่านก็เป็นผู้แกะไม้ตะเคียนไอ้ไข่
ใครเป็นคนไปเชิญท่านว่ามาแกะสลักมาทำพิธีให้หน่อย
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเบื้องต้นก็ชาวบ้านเขาหาเด็กวัดคนนี้เนี่ยและตาเที่ยงเนี่ยแหละเป็นคนที่สื่อได้
เออ อ๋อ
ออกไปเล่าให้แกฟังแกก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวสื่อกันดูว่า
อ่า
ใช่
เป็นใครมาจากไหน
ท่านก็ท่านก็เมื่อก่อนท่านก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนชาวบ้านทั่วไปท่านก็มามามาจูงวัวกลับบ้านท่านก็เห็นเด็กท่านว่าอ่าที่วัดเจดีย์ไม่มีแค่พระท่านเจ้าวัดนะ
อ่าฮะ อืม
ยังมีเด็กวัดอยู่ด้วย
อ๋อ
ท่านก็เลยแกะขึ้นมา
ท่านแก่ของท่านเองเลย
ท่านก็แกะขึ้นมาตามตามนี้ตามภาพที่ท่านเห็นหรือว่าตามสิ่ง
ตามภาพที่เห็น
นิมิตที่ว่าเนี่ย
ที่นิมิตที่ท่านท่านรู้
โอ้ลักษณะแบบนี้เลยล่ะ
อ่าก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โหจุดเริ่มต้นไม่ธรรมดาเนี่ย
ธรรมดานะ โอ้โหอยากตามตำนานพ่อเที่ยงอ่ะไว้มีโอกาสเราต้องมาตามตำนานท่านดู
จริงๆครับแล้วเป็นรุ่นเดียวกับขุนพันธ์ด้วยโอ้
ครับ
นั่นน่ะสิ
โหอยากทราบประวัติเลยนะ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
และจุดนี้พี่ออสบอกว่ามาวัดไอ้ไข่นะครับวัดเจดีย์ไอ้ไข่เนี่ยห้ามพลาด
ครับ จุดยอดนิยมพอ
แต่วันนี้รายการเราฮะหวังพึ่งพาคุณเบญจพลเป็นอย่างยิ่ง <laughs> พี่ยิ่งบอก
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
หยิบแล้วไม่ต้องพูดนะ
อ่าเอาไปสามเอาไปสามเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกเฮ้ยทำไมมันออกมาเป็นเนี่ย ว่าเปลี่ยนรุ่นเหรอแต่กลายเป็นแบบนี้ อ่า
ทีนี้มันมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่า บางคนอยู่ไกลไม่สะดวกมาเราสามารถไปไหว้ไอ้ไข่ได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ที่บ้าน
อ้าว
ที่บ้าน
ง่ายๆเลย
เหรอ
ครับผม
แปลว่าเขาต้องเช่าเช่ามาก่อนเลยไหม
ไม่ต้องครับ
อ่า
เปิดโทรศัพท์หารูปไอ้ไข่นั่งหน้าจอ
อ๋อถ้าเรานับถือ
ตั้งจิตสื่อ
ตั้งจิต
ตั้งจิต
ถึงท่าน
ใช่ครับ
อ๋อ
คนสมัยก่อนไม่มีรูปเคารพรูปบูชาเขายังสื่อถึงท่านได้เลย
อ่า
อยู่ที่จิตศรัทธาของเราแล้วก็สื่อถึงท่านมาที่วัดเจดีย์
ครับ พี่ออสแล้วผมรู้มาว่าบางวัดเขาบอกว่ามีมีไอ้ไข่ ที่ไปแบบอัญเชิญไอ้ไข่ไปวัดตามตามที่นู่นที่นี่ไปตั้งที่นู่นที่นี่เราสามารถไปไหว้ก็ได้เหมือนกันมา
เอาไปตั้งอ่ะ
อันนั้นคือคือเรื่องเรื่องของวัดเขาครับแต่ว่าวัดเจดีย์ก็คือไม่เคยอนุญาตให้ที่ไหนไปไปจัดสร้างหรือไปวาง ประดิษฐาน
เอาเหรอ
ครับผม
คือข่าวที่ผมดูมาเขาบอกว่าบางวัดเนี่ยได้สิทธิ์ได้อะไรเนี่ยจากไอ้ไข่จากวัดที่นี่จากวัดเจดีย์
ไม่มี ไม่มีครับ ก็เขาก็ไปกล่าวอ้างตามเหตุผลของเขาเอง
อ่า
ซึ่งทางวัดไม่เคยอนุญาตครับเพราะว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทางเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันท่านลั่นวาจาเลยว่าไอ้ไข่คือของชาวชุมชน
อ้าว
วัดเจดีย์ไม่ใช่ของ ของท่านท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้ใคร
อ๋อเหมือนเหมือนท่านยกให้ใครไม่ได้
ให้ให้ใครไม่ได้ท่านก็ต้องดูดูแลรักษาสิ่งนี้ให้กับชาวบ้านต่อไป
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าหากว่าอยากจะกราบไหว้ไอ้ไข่จริงๆอ่ะก็ต้องมาที่นี่
อืม
มาที่นี่ครับผม
เท่านั้นเท่านั้นถูกไหม
ก็คือ ก็คือต้นฉบับ
ครับ
ของแท้
เอาละฮะเรามาที่มุมนี้เขาเรียกกันว่าไก่กระจกเหรอพี่ออสทำไมอ่ะทำไมเรียกว่าไก่กระจก
ไก่กระจก ก็ประดับกระจกครับ
โอ้
เออผมว่าไก่กระจกมันดูแบบมันมีมิติมันดูดีดูสวยดี
นะ
ครับ
วางอนาคตแทนที่เอามาไว้นี่เราจะเอาไปประดับที่วัดบ้างไหมฮะ
ก็คงจะเอาแค่บางส่วนที่ที่เหมาะสม
บางส่วนครับผม
เอาคุณผู้ชมนะผมย้ำอีกครั้งนะฮะว่าวันนี้เนี่ยมันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
ครับ ครับ
นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันแต่ถ้ามีโอกาส
ครับผม ฮะ
มาเถอะครับ
มาเถอะอย่างน้อยเนี่ยคือผมต้องพูดเลยนะครับนี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมมาและสัญญาเลยทุกครั้งถ้าเกิดผมมานครศรีธรรมราชต้องมาไหว้ที่นี่แน่นอนครับนะฮะ
นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับพี่ออสวันนี้ขอบคุณมากๆ
ครับขอบคุณครับครับพี่
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวดีๆของวัดเจดีย์ไอ้ไข่
ครับผม
นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วย
ครับ
และขอฝากไปกดติดตามช่องคุณก๊อฟเบญจพล
อ่าก็เป็นพลทีวีนะครับอยากให้เราไปตามตำนานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เม้นมาบอกแล้วกันเดี๋ยวไปตามให้นะครับ
อืม ครับผม ครับผมวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ